เจดาวเทียมรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนให้ราคาสูง ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนเจยินดีรับเช่าในราคาที่ท่านพึงพอใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระหล่อล็อกเก็ตหรือพระผงเจยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปเข้ามาทางไลน์ @j ดาวเทียมหรือสแกน QR Code ได้เลยครับ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมเจดาวเทียมนะครับ วันนี้เนี่ยโอ้โหนับเป็นหนึ่งในวันที่ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าจะเป็นวันที่ผมจะได้กลับเข้าไปในห้างพันทิพย์ในรอบเกือบ 6 เดือนนะครับ หลังจากที่ห้างเนี่ยปิดไปยาวมากเลยนะครับ ก็จริงๆเนี่ยห้างเปิดแล้วตั้งแต่ประมาณวันที่ 1 ที่2เนาะแต่ว่าผมก็เพิ่ง เสร็จธุระนะครับ ก็จะได้เข้าห้างในวันนี้แหละอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยจะได้เจอพี่ๆท่านไหนบ้าง แล้วก็จะได้ซื้ออะไรติดไม้ติดมือบ้างไหมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับไป เอาละฮะเราก็มาถึงห้างพันทิพย์งามวงศ์วานแล้วนะครับ ตอนนี้ เงียบมากๆ พี่โรจน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมได้มาเพียงผู้เดียว
ก็เขาออกไปซื้อพักกัน
<laughs> สบายดีนะพี่โรจน์
สบายดีนะครับ เป็นไงบ้าง
เหมือนเพิ่งเจอกันไม่นานเลย
หยุดไป6 เดือนเนาะ
<laughs> ใช่ครับโอ้โหเงียบเหงามากโอ้พระพี่โรจน์นี่
ขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อน
มากมายจริงๆฮะ
ครับ
ไปฮะ พี่โทสวัสดีครับ สบายดีนะครับพี่โท โอ้โหไม่เจอ 5-6 เดือนนะพี่โทนะ
สบายดีครับ
ดูดิโอ้โหพระเต็มตู้เหมือนเดิมเลย <laughs> เฮ้ยดูดิเดี๋ยวเว้าไปหมดเลยฮะพระพี่โทเนี่ย
หมดขายเกลี้ยง ขายเกลี้ยงขายเกลี้ยงครับ
ต้องซื้อเข้าแล้วพี่โท
ฮะ
<laughs> ต้องซื้อเข้าแล้วพี่
ตอนนี้ซื้อข้าวอย่างเดียวครับ
<laughs> นี่โอ้โหเต็มนะครับเต็มเต็มอ้าวนี่ตู้อะไรเนี่ยไม่มีพระเลย
สวัสดีครับ
ใหญ่น้องต้องมาบันไดเลื่อนในโซน
ผม BN Rider ครับ
ตู้อะไรครับเนี่ยไม่มีพระเลยครับเนี่ยฮะ
ฮะ พระเอาไว้กับคนอื่น
โอ้โหดูดิวาง
ใช่บันไดเลื่อนด้านใน
เอานี่ตู้ทีมงานดาวเทียมนี่ใช่ไหมฮะ
ที่จะอยู่ในถนน
อ๋อ BN Rider ครับ
เรียบบันไดเลื่อน
ไม่ได้อยู่ดาวเทียมเหรอ
ผม BN Rider
อ๋อโอเคโอเคโอ้ย
ขับรถเที่ยวอย่างเดียว
ยังพอมีหลวงปู่หมุนวางบ้างเลย
ครับ
<laughs> ไม่งั้นเขาไม่รู้เลยนะตู้ปู่หมุน
ได้มีบารมีครับ มีบารมี
ไม่งั้นเขาไม่รู้เลยนะครับตู้ปู่หมุนนะ
100,000ไม่ขาย
ทำไมไม่ขายอ่ะ
ขาย80,000
<laughs> เฮ้ยข้างหลังใครอ่ะข้างหลังใครอ่ะ ข้างหลังใครอ่ะอ๋อพี่ต้นท่าพระจันทร์ <laughs> เฮ้ยอันนั้นใครครับเนี่ยอันนั้นใครครับเนี่ย เจกกี้เจกกี้ไหนอ่ะ <laughs> เจกกี้มาเพลินนั่นใครครับเนี่ย จะคิ้วแค่ทีเดียวพอคนดังไม่ต้องพูดเยอะสิริไปไหนเนี่ย เฮ้ยมาถึงทำงานกันฟุบฟับฟุบฟับ เฮ้ยอันนี้กำลังจะไปไหนเนี่ยกำลังจะไปไหนครับเนี่ย
เอาพระไปเลี่ยม
เฮ้ยตู้รัชดาเปิดนี่มีไหม ไม่มีคนอยู่ นี่ครับตู้พี่แม็กรัชดานะครับแต่ว่าพี่แม็กไม่อยู่นะวันนี้ เหงาเลย เราไปสำรวจมุมห้างพระทิพย์กันดีกว่านะครับ คืออะไรเรียบ
จารึก
<laughs>
ผมมีอะไร
คล้ายๆก็จะมีใบเนี่ยครับแต่ว่าอันเนี้ยเขาเลาะเพชรออกไปหมดเลย
ต้องไปใส่เพชรเองใช่ไหมฮะ
เก่ากว่า ใช่ครับไปใส่พวกพลอยพวกอะไรก็ได้ ไซส์พวกนี้มันจะใหญ่
ใส่เพชรแท้ไปเม็ดละพันอะไรเงี้ย
แท้ไปเลย
เออ
ไม่เอาเราไม่ชอบอะไรที่ระยิบระยับเราชอบเรียบๆ
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ไปไหนต่อดี
เจกี้วันนี้มีขนมไหม
ขนมมันไม่ได้หยิบมาเลยเนี่ย ไม่มีเลยมีแต่
<laughs> วันนี้ท่วมยังเนี่ย
พอได้อุมิเขาพอ
นี่พอได้อูมิตามสไตล์
ตามสไตล์
อาเลนสวัสดีครับ โอ้อาเลนพาเต็มเลยนะครับ วันนี้ได้ซื้ออะไรบ้างไหมครับอาเลน ไม่ <laughs> วันนี้มานั่งเหงาๆวันนี้เงียบเนาะอาเลนเนาะ <laughs> เงียบเป็นปกติแล้ว <laughs> ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่นะ
หนึ่งขีดตอนนี้เท่าไหร่ ถ้าเอาองค์นี้เลย
เนี่ยพี่ดีนะครับเซียนส่องพระเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระผง
พระเก๊
พระเก พระเก๊พี่ดีส่งออกส่องเนี่ยตาเดียวดูออกเลยแต่ว่าขายต่อเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ ขายไหมพี่ดีพระเก๊นี่ขายไหม
ไม่ขายไม่ขาย
ไม่ขาย
พระเก๊เก็บไว้ดูเป็นที่ระทึก
เก็บไว้ เก็บไว้เสร็จปุ๊บพอคนจำไม่ได้ทำไง
ก็เก็บไว้เหมือนเดิม
เก็บไว้เหมือนเดิม ไม่ขาย
เจ็กเลขบัญชี
ถูกต้องครับพี่ดีนี่มาตรฐาน เอาละครับตอนนี้ผมก็เริ่มหิวแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเดินหาอะไรกินที่ชั้นหนึ่งหน้าห้างกันดีกว่านะครับมาดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น2โซน2ฝั่งนะครับทางนี้ก็จะมีอาหารเจด้วยนะ วันนี้ผมน่าจะโดนข้าวขาหมูแล้วแหละฮะ เอาละครับ จากระยะเวลาที่ผมได้สัมผัสนะครับ ชั่วโมงกว่าๆรู้สึกได้เลยว่านอนอยู่บ้านก็เหมือนกันนะครับ เงียบมาก <laughs> เงียบสุดๆเบนทำไมห้างเงียบขนาดนี้วะ
สวัสดีครับ ผม BN Rider ครับ
ไม่ต้องแนะนำตัวแล้ว ถามว่าทำไมเงียบขนาดนี้
ฮะ ไม่รู้เลยอ่ะ ปกติไม่เคยเงียบแบบนี้เลย เด็กเสิร์ฟน้ำไม่ค่อยมีเลย
เฮ้ย มาดูอะไร
มาดูเด็กเสิร์ฟน้ำ
ดูฮะ ทีมงานถึงกับนั่งกดโทรศัพท์แบบหาในเฟซดีกว่านะ หาในเฟซดีกว่ามานั่งหาในห้างนะครับ เงียบเกินนะ
มันว่า จะเปลี่ยน เขาไม่ว่าใช่ไหม
เจกกี้บิวพาอีกแล้วเหรอ อันนี้มุมบิวพานะครับ
แบบนี้
บิวอะไรล่ะ
นี่ทำอะไรเนี่ยเจกกี้
ให้เปลี่ยนกรอบท้อง
เหลือจัด เหลือจัดจัด
เหลืออะไรล่ะ เบิร์ดบัญชีเลย
พอที่ไหนวะเนี่ย เอาละครับผมก็กลับบ้านแล้วนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ถ้าวันไหนเนี่ยที่พันทิปเงียบมากก็จะเป็นอย่างวันนี้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ